สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride To Sky วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธรัสเซียที่ทรงพลังและน่ากลัวที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก นั่นคือ P-800 Oniks หรือที่รู้จักกันในชื่อ Yakhont สุดยอดขีปนาวุธต่อต้านเรือรบความเร็วเหนือเสียง ที่ออกแบบมาเพื่อทะลวงแนวป้องกันทางทะเล และสร้างพลังการโจมตีที่รวดเร็วแม่นยำเหนือระดับ ขีปนาวุธ P-800 Oniks ถูกพัฒนาโดยบริษัท NPO Mashinostroyenia ของรัสเซียเริ่มต้นการออกแบบในยุค 1980S และกลายเป็นขีปนาวุธหลักของกองทัพเรือรัสเซียในเวลาต่อมา จุดเด่นของมันคือความเร็วเหนือเสียงระดับ Mach 2.5 หรือประมาณ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ยากต่อการถูกตรวจจับหรือสกัดกั้นโดยระบบป้องกันขีปนาวุธทั่วไป ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 8.6 เมตร หนักกว่า 3 ตัน และใช้ระบบขับเคลื่อนรามเจ็ตซึ่งช่วยให้มันรักษาความเร็วสูงต่อเนื่องได้ยาวนาน นอกจากนี้ P-800 ยังสามารถยิงได้จากเรือดำน้ำเรือรบ หรือแม้แต่จากแท่นยิงบนบก ซึ่งทำให้มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจสูงมาก ในส่วนของระบบนำวิถี P-800 ใช้เทคโนโลยีการนำทางแบบผสมผสาน ทั้งระบบนำวิถีเฉื่อยและเรดาร์นำเป้าหมายแบบ Active Radar Seeker ที่สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้เองโดยอัตโนมัติ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือสภาพอากาศเลวร้ายก็ตาม ขีปนาวุธนี้ยังสามารถเปลี่ยนระดับการบินระหว่างเส้นทางเพื่อหลบหลีกเรดาร์ศัตรูทำให้มันแทบจะมองไม่เห็นจนกระทั่งเข้าสู่ระยะโจมตีสุดท้าย เมื่อถึงจุดโจมตีขีปนาวุธจะพุ่งต่ำเหนือผิวน้ำในระดับไม่เกิน 10 เมตร เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับก่อนจะเร่งความเร็วเต็มพลังพุ่งชนเป้าหมายด้วยหัวรบแรงระเบิดหนักถึง 250 กิโลกรัมสามารถทำลายเรือรบขนาดใหญ่หรือเรือบรรทุกได้อย่างราบคาบ พลังการทำลายของมันถือว่าน่ากลัวและสร้างแรงกดดันให้กับคู่ต่อสู้ทุกประเทศ P-800 Oniks ยังถูกออกแบบให้มีความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบยิงหลายลูกพร้อมกัน โดยแต่ละลูกสามารถสื่อสารกันในอากาศ เพื่อวางแผนโจมตีแบบประสานงานหนึ่งลูกจะบินสูงเพื่อค้นหาเป้าหมาย ส่วนอีกลูกจะบินต่ำเพื่อหลบเรดาร์และรอคำสั่งโจมตี เป็นการโจมตีแบบอัจฉริยะที่เพิ่มประสิทธิภาพการรบอย่างมาก ไม่เพียงแต่รัสเซียเท่านั้นที่ใช้ P-800 Oniks แต่ยังมีการส่งออกไปยังหลายประเทศ เช่นอินเดียที่นำไปพัฒนาต่อเป็นรุ่นบรามอสที่โด่งดังทั่วโลกซึ่งมีพื้นฐานมาจากเทคโนโลยีเดียวกัน ขีปนาวุธรุ่นนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นอาวุธ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางเทคโนโลยีทางทหารระหว่างประเทศ ในภารกิจจริง P-800 ได้ถูกใช้ในการฝึกซ้อมและทดสอบหลายครั้ง โดยแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำสูงและประสิทธิภาพที่สม่ำเสมอ ขีปนาวุธจะปล่อยออกจากแท่นยิงในแนวตั้ง ก่อนจะเอียงเข้าสู่เส้นทางแนวนอนและบินไปยังเป้าหมายด้วยความเร็วสูงสุด เสียงการจุดเครื่องยนต์รามเจ็ตดังสนั่นเป็นสัญญาณของพลังการโจมตีที่แท้จริง เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังโอนิกถือเป็นการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความแม่นยำและความอัจฉริยะของระบบนำทางที่ยากจะหาเทียบได้ และยังเป็นต้นแบบให้กับขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆที่กำลังพัฒนาในรัสเซียและหลายประเทศทั่วโลก สุดท้ายนี้ P-800 Oniks ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังทางทะเลของรัสเซีย ที่พร้อมจะตอบโต้ทุกภัยคุกคามในเวลาเพียงไม่กี่วินาที นี่คือพลังของ P-800 Oniks ที่โลกต้องจับตามองครับหากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride To Sky ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์แห่งอนาคต แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ